สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเหรียญคริปโตบิตคอยฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเหรียญคริปโตได้เหมือนกันนะครับราคาของเหรียญบิตคอยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,731,537 บาทต่อ1บิตคอยนะครับราคาของบิตคอยเนี่ยกำลังขึ้นนะทุกคนใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเหรียญบิตคอยฟรีเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญบิตคอยฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการหาเหรียญบิตคอยฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันการทำเหรียญนะครับทำได้บนมือถือเลยนะครับจะเป็น Android iOS ก็สามารถทำได้สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Zipmex บิทาซซ่า FaucetPay ก็สามารถใช้ในการรับเหรียญได้เหมือนกันนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นกระเป๋าของ Bitkub นะทุกคนที่ผมสมัครไว้นานแล้วนะใครยังไม่มีก็ไปสมัครกันได้นะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำเหรียญคริปโต Bitcoin นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่เปิดมานานแล้วในการทำเงินก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า coinpayu.com นะทุกคนใครที่ยังไม่เคยสมัครยังไม่เคยใช้งานเลยก็สามารถมาสมัครกันได้นะครับค้นหาที่ตัว Google ได้เลยนะครับ CoinPayu นะครับตามนี้เลยนะหรือว่าจะทำการกดลิงก์นะครับตรงคอมเมนต์ปักก็ได้นะจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับเราก็สามารถกดลิงก์สมัครเข้ามาทำเงินกันได้เลยนะครับทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ถ้าเราสมัครไม่เป็นผมมีคลิปสอนด้านล่างไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สามารถดูตามคลิปวิธีการสมัครได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือการเพิ่มนะครับช่องทางในการรับเงินนะครับก็ให้เราดูที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับจะมีประวัติโดยย่อนะครับกดเข้ามาที่ประวัติโดยย่อกันก่อนเลยนะครับลองอันสุดท้ายนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่กระเป๋าสตางค์นะครับหรือว่า wallet นะครับกดตรงรูปดินสอได้เลยจากนั้นเนี่ยใครที่อยากจะถอนเหรียญ Bitcoin เหรียญ Dogecoin Litecoin BNB USDT หรือว่าเหรียญอื่นๆเหรียญไหนเราก็สามารถเลือกได้กดตรงลูกศรตรงนี้อย่างเช่นเราจะถอนเป็น Bitcoin เราก็เลือก Bitcoin จากนั้นเนี่ยมันมีเครือข่ายนะให้เราเลือกเป็นอันบนนะครับคำว่า Bitcoin นะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยช่องที่3นะครับให้เราเอาที่อยู่ของ Bitcoin มาใส่อย่างเช่นตัวอย่างถ้าเราจะใช้เป็นกระเป๋า Bitkub แล้วก็เข้าไปที่กระเป๋าแล้วก็กดไปที่เมนู Wallet นะครับแล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญ Bitcoin มาใส่แค่นั้นเองนะครับเราจะใช้เป็นกระเป๋าไหนเราก็แค่เข้าไปที่กระเป๋านั้นแล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าไปใส่อย่างเช่นผมใช้เป็น Bitkub เนาะก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้คัดลอกไปนะครับแล้วก็เอามาใส่ลงในช่องนี้วางลงไปแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญอื่นเราแค่ทำเหมือนเดิมนะครับจะใช้กระเป๋าไหนก็ แค่ไปเอาลิงก์จากกระเป๋านั้นมาใส่เท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูแรกนะครับ แผงควบคุม แผงควบคุมเนี่ยมันจะเป็นคะแนนนะครับ 3,307 คะแนนนะ กดตรงถอนเงินตรงนี้ได้นะครับ มันจะมี 2 วิธีให้เราเลือกนะครับ 1 คือการถอนเหรียญคริปโต 2 คือการถอนบัตรของขวัญนะครับสำหรับเหรียญคริปโตนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนเหรียญอะไร ตามที่เราได้เพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้ได้เลย ขั้นต่ำในการถอนแต่ละเหรียญเนี่ยจะใช้คะแนนไม่เท่ากันนะทุกคน Bitcoin เนี่ยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 9,383 คะแนนในการถอนแต่ผมมีแค่ 3,300 นะไม่สามารถถอนเหรียญ Bitcoin ได้นะครับสำหรับ Dogecoin ขั้นต่ำอยู่ที่ 860 คะแนนในการถอน ผมมี 3,000 ผมสามารถถอนเหรียญ Dogecoin ได้ที่ 44.71 Dogecoin แล้วก็สามารถเลือกถอนได้นะ สมมติผมจะถอนเป็นเหรียญทอนหรือว่า TRX นะครับอยู่ที่ 1,720 คะแนนนะกดคะแนนทั้งหมด ค่าธรรมเนียมในการถอนของเหรียญ Dogecoin เหรียญ TRX เนี่ยจะต้องใช้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.5 TRX นะครับผม อันนี้เนี่ยคือมีค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันมีค่าธรรมเนียมเนี่ยก็เลือกเป็น Dogecoin นะ เพราะว่า Dogecoin เนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอน คือเราถอนเท่าไหร่เราก็ได้รับจำนวนเต็มเลยนะครับ อันนี้คือการถอนของเหรียญคริปโต ต่อมาเรามาดูที่การถอนของบัตรของขวัญนะครับสำหรับบัตรของขวัญเนี่ยมันจะไม่มี True Money Wallet Lazada หรือว่า Shopee Pay นะ มันจะเป็นเหมือนกับการซื้อบัตรเติมเกมนะครับ จะมี PUBG Mobile และก็Free Fire นะครับ Fortnite นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋า Binance นะครับ ที่ใช้ในส่วนของเหรียญ USDT นะครับ หรือว่า US Dollar นะครับ อันนี้ก็เป็น Bitcoin TH Binance นะครับผม 5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็น Dogecoin Ethereum นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะถอนอะไรนะครับสำหรับสายเล่นเกมนะครับ มี Free Fire ด้วยนะ ใครเล่นเกม Free Fire ก็สามารถแลกได้นะครับผม 1 ดอลลาร์ขั้นต่ำนะในการถอนของ Free Fire สำหรับ PUBG Mobile เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่น่าจะประมาณ 0.99 ดอลลาร์นะ อันนี้คือขั้นต่ำของ PUBG Mobile นะครับ ได้รับไปที่ 60 UC นะครับ สูงสุดนะครับผมในส่วนของ PUBG Mobile เนี่ยจะประมาณ 499.99 ดอลลาร์หรือประมาณ 500 ดอลลาร์นะครับในการถอนเนาะ ใช้คะแนนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำเงินในส่วนของการถอนเงินเนาะทั้ง 2 วิธีนะครับ ต่อมาวิธีการหาคะแนนกดตรงเมนูที่2นะครับในส่วนของการดูโฆษณานะครับ กดไปที่ท่องโฆษณาได้เลย การท่องโฆษณาเนี่ยจะมีเว็บไซต์โฆษณาให้เรากดนะครับเราก็กดได้เลยนะครับนี่ครับตรงตัวหนังสือสีฟ้านะครับ กดเข้าไปนะ แล้วเราก็รอเวลานะครับ เวลาเนี่ยมันจะขึ้นในส่วนของหน้าเว็บของ CoinPayU นะครับ เสร็จเรียบร้อยกากบาทปิดไปได้เลย ให้เราทำแบบนี้กดเว็บไซต์โฆษณาไปเรื่อยๆได้นะครับ การทำโฆษณาหน้าต่างนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ และเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะสำหรับโฆษณาหน้าต่างเนี่ยมันก็จะขึ้นแท็บด้านบนตรงนี้เห็นไหมพอมันขึ้นแท็บตรงนี้เรียบร้อยเนี่ยเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ต่อมาก็เป็นเมนูข้อเสนอนะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้หรือว่าอยากมีคะแนนเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาดูที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ ข้อเสนอเนี่ยจะมีการจัดอันดับแบบรายวันและก็รายเดือนให้ด้วยนะครับ ด้านบนตรงนี้ 120 ดอลลาร์รายวัน ถ้าเราทำติดอันดับ 1 ถึงตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ อันดับ 1 รับไป 50 ดอลลาร์ อันดับ 2 20 อันดับ 30 แล้วก็เรียงลงไปตามจำนวนตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราทำติดอันดับนะทุกคนต้องติดอันดับเท่านั้นนะครับ รายเดือนนะครับ 1,200 ดอลลาร์ อันดับ 1 เนี่ยรับไป 500 ดอลนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันดับ 2 นะครับ 200 ดอลนะครับ แล้วก็อันดับ 3 100 ดอลถ้าเราได้รับคะแนนมากกว่า 155,102 คะแนนเนี่ย ถ้าเราทำได้มากกว่าเนี่ย เราก็ได้รับติดอันดับ 1 ไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอันดับนะครับอยู่ที่ 18,011 นะครับ อันนี้คืออันดับนะ ก็เรามาดูได้ว่าเราอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะไม่เจอนะ เพราะว่ามันทำถึงแค่ 100 อันดับเนาะ ถ้าเรามีคะแนนเยอะก็อาจจะติดอันดับได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับข้อเสนอเนี่ยก็คือการทำเว็บไซต์นะครับตอบแบบสำรวจออนไลน์นะครับในการรับคะแนนนะเราก็สามารถมาทำตรงหน้านี้ได้ในการรับคะแนนส่วนสายเล่นเกม ก็จะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดด้านล่างด้วยนั่นเองเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ใช้งานนะครับทำคะแนนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาดูที่เมนูพันธมิตรนะครับผมพันธมิตรเนี่ยก็คือการที่เราส่งเสริมการขายนะครับ ก็คือการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะโดยการใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทหรือว่าแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ว่าจะแนะนำหรือไม่แนะนำก็สามารถถอนได้นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานของการทำเหรียญคริปโตฟรีที่ไม่ต้องลงทุนถอนเงินได้จริงแน่นอน 100% นะครับผมก็เคยถอนมาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจะถอนเนี่ยผมถอนเป็นเหรียญ Dogecoin ทั้งหมดเลยนะครับเหรียญ Dogecoin นะครับผม 429 137 110 363 179 153 112 118 127 และก็ 31 นะครับ นี่คือจำนวนเหรียญ Dogecoin ที่ผมถอนไปในรายการ 10 รายการล่าสุดนะ ทั้งหมดเลย 10 รายการตรงหน้านี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะถอนเป็น Dogecoin เพราะว่ามันไม่หักค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือถอนได้รับจำนวนเต็มทั้งหมดนะครับผมใครจะถอนเหรียญไหนเราก็สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ